ค่ะ
พี่น้องทุกคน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 เด้อมื้อนี้พอดีอาจารย์ได้มาอุดรเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมาแวะนะครับ มาแวะมาเล่นนะครับ
มื้อนี้ก็
อุดรมื้อนี้
ครับ
เป็นโชคดีค่ะกันอาจารย์โอมา
<laughs> ออกพรรษา
นึกจังไหนบูอยากมาบ้านเบิกทรัพย์ว่าซั่น
อาจารย์ มือว่านนี่อันมือวันที่29เนาะอาจารย์ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคก็เลยมาก็เลย สิมาคารวะอันครูบาอาจารย์ ก็เลยได้แวะมานะครับ
ครับ
ก็ถือว่า
อืม
เป็นโอกาสดี
อืม
จังหวะดีเลยล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังนั่งคิดอยู่เอ้า
แม่น
เริ่มขุดเสาแล้วเราเฮาสิย้ายศาลแบบใดว่าซั่น
เออ
เออ
โอ้มันบ่ได้ยากได้ยายสารเนาะพี่น้อง
อาจารย์มาพอดี อาจารย์ย้ายเป็นคือกันแม่นบ่ค่ะ
ครับให้ได้อยู่ครับเฮ็ดได้
โอ้
เฮ็ดทุกอย่าง
ค่ะ FC กำลังที่จะคิดจะย้ายศาล ก็นึกถึงอาจารย์โอไว้เด้อค่ะเพราะว่า
ยายสารตั้งศาลบวงสรวง
อาจารย์โอสิมาย้ายศาลให้เนาะมื้อนี้เนาะมาแบบบังเอิญเด้เด้
ครับ
พอดีพอดีเลยค่ะ
ตื่นขึ้นมากับบ้านเลยก็เลยพี่น้องก็เลยว่า ออกพรรษาแล้วอยากให้ทุกคน ได้โชคเนาะเพราะว่าตอนออกพรรษาอาจารย์ก็บ่ได้บอกเลขเด้พี่น้อง
ค่ะ
อืม
เข้าช่วงเข้าพรรษานะ
แม่น
โอ
บอ้กแล้วมันบ่ถือก็บ่ต้องบอกละ
โอ้ช่วงเข้าพรรษา
<laughs> บ่แม่นหยังดอกปูเพิ่นบ่ให้บอกนะครับ
ช่วงเข้าพรรษานะอาจารย์
แม่นมันเป็นช่วงปฏิบัติธรรมโอ้เย็นดีแต่บัดนี้
อืม
อืม
เทวดามาหลายแล้ว
เออ
ล่มมาเลยค่ะ
พอดีอาจารย์ ก็เลยมานะครับก็เลยมา ตามสัจจานั่นแหละว่าสิเอาเท้าปลดหนี้มาให้
ครับผม
นะครับมาให้ก็เลยได้แวะมานะครับเท้าปลดหนี้นี่คือเสื้อเท้าปลดหนี้ที่อาจารย์สร้าง
โอ้
ค่ะ
นะครับเท้าปลดหนี้เศรษฐีพันล้าน
เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเป็นจี้
คันผู้ใดอยาก
อืม
ถ้าผู้ใดอยากได้ปูไปอยู่น้ำกับอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
บ่ต้อง คือปูแล้วมาท่า นะครับ
อืม
ท่าเอาเลย
แบบใดค่ะ
คือหมายความว่าคันสมมติว่าเฮาอยากถูกเลขถึงหยังสิเฮาก็ขอเพิ่นเอาเลยคันว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีคันเพิ่นสิให้อีหลีก็ให้ท่าเลยว่า ปูปลดหนี้
อืม
คันอยาก ให้ลูกถือเลขอยากให้ลูกเอาไปอยู่นำจังซี่นะครับ ก็อธิษฐานเอาเลยที่อาจารย์เคยบอกว่าตอนนั้นที่เขาจะบ่เคยถือเลขอะเขาจะเอาถือ
อืม ครับ
แล้วก็มาขอปูนี่แหละ
อื
ท้าวปลดหนี้
ม
ก็คือสำเร็จ
คืออาจารย์ก็มีให้บูชา
มีอยู่ครับท่านจะสั่งว่ามี
เหรียญเท่าใดคะนี่
อันทำบุญน้ำอาจารย์ ก็ปกติ
จ้า
อาจารย์ก็บ่ให้บูชาถือเด้
เอามาโซ่แน่อาจารย์
ของมันแพงเนาะ
ครับ
ของมันแพง องค์ละ 1,000 บาท องค์ละ 1,000 บาท เนี่ย องค์ละ 1,000 บาทบ่ได้ใส่กรอบได้พี่น้องอาจารย์ไปใส่กรอบมา
อ
โอ้อันนี้คือราคาไม่รวมกรอบ
ืม
ไม่รวมกรอบ
มีจำกัดบ่ค่ะ
กับ มีจำกัดอยู่ครับ มีจำกัดอยู่เพราะว่าตอนนั้นอาจารย์เอามา ล็อตแรกที่อาจารย์เอามาสั่งร้านถ้ำ หมดไปแล้ว
อืม
น่าจะ200 องค์ครับ
อ๋อ
อาทิตย์เดียวในพี่น้อง
โอ้
ถือว่าแสดงปาฏิหาริย์อาจารย์ให้อาจารย์เห็นอยู่
ค่ะ อาจารย์เฮ็ดลานถ้ำบ่ค่ะสร้างหยังแน่ค่ะอยู่หั่น
แม่นครับอาจารย์จะทำ ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังจะสร้าง สร้างฐานพระ ก็คือเอาไว้ถ้าไหว้พระ สวดมนต์อยู่สำนักอาจารย์นี่แหละ นะครับ
อืม
อืม
อยู่ไสค่ะสำนักบอกพิกัดหน่อยค่ะ
แต่ก็ สำนักอาจารย์อยู่บ้านม่วงโป้ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ค่ะเห็นมีสักลายพร้อม
มีสักลายมีเบิงดวงเสริมดวง
ค่ะขอเบอร์โทรแหน่อาจารย์บัดนี้อะเบอร์ใดเบอร์โทร
มี ว่า อาจารย์ ค่าใครอยากโทรมาหาอาจารย์ได้เนาะ 0801525324 นะครับ
ค่ะ
ก็
สะเดาะเคราะห์ได้หมดทุกอย่าง
โทร ได้ ตลอดเด้อ
ครับ
แต่ว่าคันซุมว่ากันโทรบ่ติดก็โทรบ่อยๆเอาก็ได้นะครับ
ค่ะคือ
0801525324
ครับ
ประวัติอาจารย์คือไปเจอกันอยู่วัดดอนธาตุสามตัวแตกนะคะ เนาะ
อืม
FC ได้หลายหลายงวดนั้นดังเลยค่ะ
อืม
เมื่อนี้ก็มาแล้วก็ฝากพี่น้องแน่อาจารย์ <laughs> ไก่แล้วเด้ค่ะ
เอาจังซี่เดี๋ยวพอดี ที่จริงกับมือนี้อาจารย์ว่าจะเฮ็ด น้ำมนต์อยู่เด้อยากเฮ็ดน้ำมนต์พอดีอาจารย์ได้อันนี้มา
เอ้านี่เด้นี่เด้มีอ่างพอดี
โอ้ อาจารย์อยากทำน้ำมนต์
คือพอดี
อืม
อืม
อาจารย์ได้เรียกสุวรรณหงษ์มานี่
เออ
อืม
พอดี มีเพื่อนไห้มา
ค่ะ
ให้อาจารย์มาเฮ็ดเลขพะนะ
อืม
ได้มาใหม่ๆ
ได้มาวังมือว่านนี่เด้นี่
เอาโลดไปหยังล่ะอาจารย์มื้อนี้
กำลังอุ่นๆอยู่นี่
นี่นี่นี่อ่างน้ำก็มีพร้อมนี่
ส่วนมากเขาทำกลางวันหรือกลางคืนครับทำกลางวัน
ได้ตลอดมันอยู่ที่เราพร้อมว่าแต่มีเทียน
ได้ตลอด โอ
คือ้เฮาเซิ้นเพิ่นเลยเฮ็ดเลย
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่าอยากเฮ็ด หาเทียเข้าใจเนาะตอนนี้เนาะบ้านเมืองประเทศเฮา
ครับ
เมืองเฮามันก็วุ่นวายมันก็
ค่ะ
คนก็ลำบากกันเนาะ
ครับผม
โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ภัยสงครามมันก็มี
ครับ
แต่อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ เติมน้ำมันราคาน้ำมันก็ขึ้นแล้วพี่น้อง
อืม
ทุกอย่างตอนนี้ก็คือขอเทวดาให้ทุกคนรวยๆกันทุกคน
อื
นะครับ
ม
แต่ว่าก็บ่ให้เชื่อทั้งหมดเด้ออย่าเชื่อ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เด้อ
โอ้เรืออันโบราณ
เรืออะไรครับ
อย่าเชื่ออาจารย์เด้อ
เป็น
แต่ว่าวังสองมือวังงันอาจารย์ก็ไปขอปูพาแทนอยู่
อืม
ดอนปูที่อาจารย์เคยไปเรียนแต่น้อยๆเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยไปจุดธูปมันได้เลขอันตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่
สี่
ครับ4แล้วก็เลข
ศูนย์
แล้วก็มันเป็นเลขน่าจะเป็นเลข นี่แหละ
แปด
ใช่
โอ้ โหเป็นเลข
มัน
ตัวนี้
เป็นเลขตัวที่แบบว่าหาซื้อยากอะพี่น้อง
อืม
อันนี้จุดธูปเด้ออาจารย์จุดธูปนะครับ
ครับ
ก็คือ ไม่รู้แล้วกันครับมันออกตัวใดก็ให้มันถือแล้วกันนะครับ
อืม
อาจารย์กับบ่ฮู้หรอกว่าสิออกตัวใด
ตัวใดก็ค่ะ
408โอ้โหตัวนี้
408 408
ตัวนี้
นี่ อาจารย์จุดธูปได้ ก็เมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่เด้
ครับฝันว่าไงครับอาจารย์
เมื่อคืนนี่ไปนอนบ้านหลังใหม่
อืม
บ้านหลังใหม่ของ พี่สาวอยู่อุดร
ครับ
เพราะว่าปกติถ้าอาจารย์กลับมาอุดรอาจารย์ก็จะมานอนที่อุดร
ครับผม
เมื่อคืนนี่ฝันมาพ่องูใหญ่แม่พี่น้อง
อืม
งูใหญ่ตัวยาวประมาณเกือบ6 เมตรพุ่นเด้นอนโคตรอยู่
อืม
ก็เลยว่าห้วย มันสิตีเป็นตัวใดดีล่ะบัดนี้ ฝันเห็นงูนี่ไหม
ฝันเห็นงูงูใหญ่บ่ค่ะ
แม่นงูใหญ่
งูใหญ่ก็ถือว่าเป็นเก้าบ่
แม่นขับพวกเก้ากับหกซะไปเนาะ
ครับ
6 7ซะไป
6797อย่างนี้เหรออาจารย์
เออ
โอ
เอาจังไดก็408บ่
้ 408
408
กับ6797นะครับ
67
แต่ว่าอาจารย์กับพ่ท่านได้บวงใส่เด้แต่ว่าวันที่12เนี่ยอาจารย์ก็มีงานบวงอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ อืม
บวงสรวง ปู่ น่าจะเป็นปู่ ศาล พญานาคนะครับอยู่หมู่บ้านเพิ่นให้อาจารย์ไปบวงให้
ครับ
เป็น96ได้บ่อาจารย์
ได้คือกันครับ
งูใหญ่งูน้อยเนาะ
ได้คือกัน
96 408 67 97 96
หกอ่า
เท่านี้เนาะอาจารย์
ครับ อันนี้ให้ไปเป็นแนวทางก็ซื้อ
เป็นแนวทางนะครับ
เนี่ย จะว่าให้อาจารย์ตียังไงเนี่ย
อืม
เนี่ยมันเป็นเลขยังเอานี่อาจารย์จุดถูกมันได้ยังสิ
เอา
มันเป็นเลขทูป804ใช่ไหมอาจารย์
นั่นไหม
บ่แม่น
มันเป็นเลขอะไรเอา
แต่ขอเบิ่งใกล้ๆหน่อย
โอ้ใช่ครับผมเลขทูปเลยนะครับผม
เป็นเลขอะไรดูช่วยกัน
โอ้
40ตัวอาจารย์
40เนี่ยชัดครับ
40ชัดบ่
ชัด
40ชัดอยู่
แต่ว่ามันเป็นเลขที่บ่เต็ม
ไหน
มันต่อเนื่องกันนะพี่น้อง
เต็มนี่ 40เนี่ย
อืม
นั่นแหละอาจารย์จุดธูป
ครับ
ก็เลยขอปูว่าออกพรรษาเลยเด้ปู
ครับ
ที่เคยว่าไว้ออกพรรษาเราสิ
เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ผมดูก็ได้นะฮะ
ก็เป็นเลขธูปเนาะค่ะเนาะ408เป็นแนวทางจากอาจารย์โอ
ครับ อาจารย์โอนะครับ
สอบจังตามบ่มากกับพานเด้อค่ะ
มันกะ